planb เจ้าพ่อสื่อนอกบ้านที่กินรวบตั้งแต่บนดินใต้ดินไปจนถึงบนฟ้า ในโลกของสื่อดิจิทัลนะคะ โดยเฉพาะกับป้ายโฆษณาดิจิทัลนั้น เชื่อว่าชื่อของ planb ค่ะ จะเป็นชื่อที่หลายๆ คนนั้นผุดขึ้นมาในหัวเป็นอันดับแรกๆค่ะ เพราะว่า planb นั้นถือว่าเป็นสื่อป้ายโฆษณาดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ และก็เป็นผู้เล่นหลักในตลาดสื่อโฆษณานอกบ้าน จากการครอบครองสิทธิ์แล้วก็เครือข่ายสื่อที่ครอบคลุมแทบทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ดินนะคะ บนดินบนทางด่วนหรือแม้กระทั่งในสนามบินหรือว่าบนฟ้านั่นเองค่ะโดยความสำเร็จของ planb นั้นนะคะไม่สามารถเติบโตได้เพียงแค่ลำพังค่ะ แต่เกิดจากการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่าง บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที นะคะที่ทำให้หลายคนนั้นคุ้นเคยกับป้ายโฆษณาตลอดการเดินทาง โดยเฉพาะกับการโดยสารขนส่งสาธารณะค่ะ สิ่งที่น่าสนใจต่อจากนี้ก็คือ planb นั้นไม่ได้หยุดการเติบโตของธุรกิจอยู่แค่การครอบครองตลาดภายในประเทศ แต่จะเป็นการขยายไปยังธุรกิจในต่างประเทศสู่ตลาดโลกอีกด้วยค่ะวันนี้ Business Plus นะคะจะมาเปิดข้อมูลที่น่าสนใจของบริษัท planb Media จำกัดมหาชน หรือว่า planb ผ่านอินโฟกราฟิกที่กำลังจะขึ้นตรงนี้เลยค่ะ โดย planb นะคะก่อตั้งโดยคุณปรินทร์โรจนะโกสินทร์ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ซึ่งถือหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณปรินทร์นะคะเริ่มต้นจากการทำสื่อโฆษณาเคลื่อนที่บนรถโดยสารประจำทางค่ะด้วยการที่เข้าไปประมูลจนได้รับสัญญาสัมปทานจากคสมก.ให้บริการพื้นที่สื่อโฆษณาบนรถเมล์ปรับอากาศได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย คันค่ะ ต่อมานะคะ บริษัทได้มีการขยายเครือข่ายไปสู่สื่อรูปแบบอื่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นป้ายริมถนน หรือปัจจุบันนะคะ ป้ายโฆษณาดิจิตอลในขนส่งสาธารณะอย่าง บี ที เอส แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที รวมไปถึงสนามบิน แล้วก็ทางด่วนนะคะ หรือแม้กระทั่งในห้างสรรพสินค้าก็เป็นของ planb ทั้งหมดเลยหลังจากที่ planb ได้พันธมิตรสำคัญอย่างบริษัท วี จี ไอ จำกัดมหาชน ซึ่งทำธุรกิจสื่อโฆษณา อย่างเช่นสื่อบนรถไฟฟ้า สื่อในสนามบิน สื่อในอาคาร สื่อใน Modern Trade ซึ่งปัจจุบันนั้น วี จี ไอ ก็เป็นผู้ถือหุ้นอันดับที่สองของ planb ด้วยค่ะ ด้วยสัดส่วนการถือหุ้นที่มากถึง สิบเก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเป็นพันธมิตรธุรกิจกับ วี จี ไอ นี้นะคะ ที่ทำให้ planb สามารถขยายสิทธิการโฆษณาไปยังขนส่งสาธารณะได้หลากหลายเลยค่ะ อย่าง บี ที เอส นะคะ ก็มีทั้งสายสีเขียว สายสีชมพู สายสีเหลืองนะคะ เพราะว่า วี จี ไอ นั้นเป็นบริษัทในเครือของ บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน ผู้ให้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่ planb ได้รับสัญญาจ้างที่แข็งแกร่งจาก วี จี ไอ เนี่ยก็ทำให้ planb นั้นสามารถขยายธุรกิจสื่อโฆษณานอกบ้านไปได้ไกลเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เรามาเจาะโปรไฟล์ของ planb กันนะคะ ว่าปัจจุบันแล้วนั้นมีสื่อที่ครอบครองอยู่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ ปัจจุบัน planb เป็นผู้ให้บริการสื่อนอกบ้านครบวงจรนะคะ แบ่งได้เป็นภาพนิ่งนะคะ มากกว่า สามพันสี่สิบ ป้าย ระบบขนส่งมวลชนนะคะ ที่ครอบคลุมรถโดยสาร สองพันหกร้อยแปดสิบสาม คัน สถานี บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที รวมกันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหก แห่ง เครือข่าย Move Me นะคะ กว่า สามร้อย คันค่ะ จอดิจิตอลที่มากกว่า หกร้อย จอนะคะ แล้วก็บนห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตมากถึง หนึ่งหมื่ มื่นสี่พันสามร้อยห้า จอ แล้วก็มีสื่อภายในสนามบินทั้งหมด ยี่สิบแปด แห่งค่ะ planb นะคะไม่ได้หยุดเพียงแค่การครองโฆษณาภายในประเทศค่ะ แต่ยังขยายไปต่างประเทศอย่างเช่น ลาว มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็นิวยอร์กนะคะ โดยหนึ่งในความสำเร็จที่โดดเด่นมากที่สุดของ planb นะคะ ก็คือการได้ร่วมบริหารจัดการพื้นที่สื่อ Times Square ในใจกลางมหานครนิวยอร์กนั่นเองค่ะ โดย planb นั้นนะคะสามารถใช้จุดแข็งคือการเป็นเจ้าตลาดในประเทศนะคะ ได้เป็นบันไดผลักดันนะคะที่ก้าวไปสู่เวทีในระดับโลกได้ค่ะ ซึ่งป้ายโฆษณา Two Times Square นี้นะคะ เป็นหนึ่งในโฆษณานอกบ้านที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่ที่ Times Square แลนด์มาร์คสำคัญของนิวยอร์กที่มี traffic เฉลี่ยมากกว่า สามแสนหกหมื่น คนต่อวันเลยทีเดียว ไม่เพียงแต่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับ planb ด้วยนะคะ แต่ยังตอกย้ำบทบาทของ planb ในฐานะแบรนด์สื่อไทยที่ยกระดับขึ้นสู่มาตรฐานในระดับโลกได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนผ่านผลประกอบการของ planb ที่โดดเด่นเป็นลำดับค่ะ รายได้บริษัทเพิ่มขึ้นจาก หกพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยับขึ้นสู่ แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแตะ เก้าพันสองร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่กำไรสุทธินะคะ ก็ถือว่ามีการขยับขึ้นอย่างเป็นขั้นบันไดเช่นเดียวกัน จาก เจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ ขยับมาสู่ เก้าร้อย ล้านบาท แล้วก็ล่าสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าผลประกอบการของ planb นั้นจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องเลย แต่ถ้าเรามามองในเรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะคะ หรือว่ามูลค่าบริษัทนั้นกลับผันผวนค่ะ จากที่เคยขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ กลับตกต่ำลงมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งเชื่อนะคะว่าส่วนหนึ่งเกิดจากภาวะตลาดหุ้นที่ค่อนข้างผันผวน เผชิญความท้าทายในหลายๆด้านค่ะ ในเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะคะ แต่ถ้าหากเราวิเคราะห์ข้อมูลของ planb จากเทรนด์การเติบโตทั้งรายได้แล้วก็กำไร รวมไปถึงแผนการขยายธุรกิจในอนาคต แล้วก็พันธมิตรที่แข็งแกร่งของ planb แล้วนะคะ ต้องบอกว่า planb นั้นเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีธุรกิจโมเดลที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ ซึ่งเชื่อค่ะว่าในอนาคตนั้น planb จะขยายการเติบโตได้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอย่างแน่นอนค่ะ คอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ